วันพั้นแมนหมัดที่ 155 ตัวเต็มกาโร่แพลตินัมสเปิร์มและแฟลชประกายแสงต่อสู้กันอย่างดุเดือดพระเจ้าเข้ามาแทรกแซงในจิตใจของทัตสึมากิและกาโร่ระเบิดพลังการระเบิดกำเนิดครั้งยิ่งใหญ่ของเซียนตะขาบและอีกมากมายในวันพั้นแมนหมัดที่ 155 ตัวเต็มภาษาไทยมาแล้วครับและในคลิปนี้ก็ยังมีการเพิ่มเติมหน้าใหม่เข้ามาด้วยนะจำนวน4หน้าด้วยกันไปดูกันครับว่าบทสนทนาในตอนนี้เป็นอย่างไรก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับ เราไปเริ่มกันเลย วันพั้นแมนในหมัดที่ 155 มีชื่อตอนว่าลงทัณฑ์เนื้อเรื่องโดยอาจารย์วันวาดโดยอาจารย์มูราตะภาพหน้าปกเป็นภาพของพี่ไซตามะแฝดประกายแสงกาโร่และแพลตินัมสเปิร์มแววตาของทั้ง4คนมีความมุ่งมั่นเอามากๆในการต่อสู้ความดุเดือดความเร้าใจอลังการงานสร้างในตอนที่ 155 จะเป็นอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนไปเริ่มกันเลยจากการต่อสู้กันอย่างดุเดือดแลกหมัดกันไปมาอย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วอันสุดมหาศาลภาพที่พวกเราเห็นณตอนนี้เป็นภาพของแพลตินัมสเปิร์มที่ได้โอกาสจัดการกับแฝดประกายแสงต่อยไปตู้แฝดประกายแสงได้รับแรงกระแทกจากแพลตินัมสเปิร์มกระเด็นไปทางด้านหลังอัดก้อนหินหลายก้อนแฝดประกายแสงพยายามรั้งตัวเองและตั้งหลักเอาไว้ได้แต่เพียงเศษเสี้ยววินาทีเท่านั้นกาโร่ก็เคลื่อนตัวมาถึงแฝดประกายแสงทันทีและพร้อมจะโจมตีแฝดประกายแสงแต่แฝดประกายแสงก็ยังใช้ความเร็วของตัวเองหลบการโจมตีของกาโร่ได้แฝดประกายแสงสัมผัสถึงอะไรบางอย่างช่วงเวลาค่ำคืนที่ผ่านมาแฝดประกายแสงได้เจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนแฝดประกายแสงคิดในใจเป็นไปไม่ได้แค่วันนี้เพียงวันเดียวฉันเจอคนที่มีความเร็วเหนือกว่าฉันถึง4คนเลยเหรอเป็นไปไม่ได้นะฉันยอมไม่ได้และหลังจากนั้นแฝดประกายแสงก็ตั้งหลักที่ก้อนหินก้อนหนึ่งพร้อมกับพุ่งทะยานใส่แพลตินัมสเปิร์มและกาโร่ทันทีมันประกายแสงแฝดประกายแสงพุ่งไปโจมตีแพลตินัมสเปิร์มแบบไม่ยั้งรัว แบบบ้าเลือดบ้ากระหำแบบยอมกันไม่ได้รัวแฝดประกายแสงโจมตีอย่างต่อเนื่องแต่ก็เปิดโอกาสให้แพลตินัมสเปิร์มนั้นสวนกลับได้เช่นเดียวกันแพลตินัมสเปิร์มสามารถจับแขนของแฝดประกายแสงและล็อกเอาไว้ได้พร้อมกับแสยะยิ้มเล็กน้อยมีคำพูดออกมา <laughs> ก็แค่มนุษย์คงทำได้เพียงเท่านี้แหละตูมแพลตินัมสเปิร์มเตะแฝดประกายแสงไปเต็มทีนส่วนแฝดประกายแสงที่โดนทีนของแพลตินัมสเปิร์มนั้นก็โดนแรงอัดแรงกระแทกอย่างมหาศาลกระเด็นไปตามเศษซากของก้อนหินที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าแต่ก็ไม่ทันจะตั้งตัวไม่ทันจะได้บาดเจ็บหรือกระอักแม้แต่นิดเดียวเพราะกาโร่เคลื่อนตัวมาหาแฝดประกายแสงพร้อมจะโจมตีแฝดประกายแสงตั้งตัวได้เลยโจมตีสวนกับกาโร่ไปกาโร่ได้ใช้ศิลปะการต่อสู้ของตัวเองปัดป้องการโจมตีของแฝดประกายแสงเอาไว้ได้ดุเดือดเร้าใจเหลือเกินและมันก็เป็นเวลาที่แฝดประกายแสงเปิดช่องโหว่ให้แพลตินัมสเปิร์มเข้ามาโจมตีตูมแบบเต็มทีมิหนำซ้ำแพลตินัมสเปิร์มก็ยังเข้าไปโจมตีแฝดประกายแสง รัวๆเอาคืนอย่างสาสมแพลตินัมสเปิร์มได้พูดออกมาแกนี่มันแย่จังเลยนะเปิดช่องโหว่เต็มไปหมดเกิดอะไรขึ้นกับจิตวิญญาณของแกงั้นเหรอก็คงเหมือนกับซูเปอร์อันดรอยรักชายเถอะนะเวลาเจอคนที่แข็งแกร่งกว่าก็ลืมว่าควรจะทำอะไรลืมหน้าที่ของตัวเองและก็หันมาต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองงั้นเหรอฮีโร่มันก็มีแค่นี้สินะครับในช่วงเวลาที่แพลตินัมสเปิร์มอัดแฝดประกายแสงอยู่เพียงฝ่ายเดียวกาโร่ที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามเข้าไปช่วยแฝดประกายแสงพร้อมกับคิดในใจจริงๆเลยนะเราเรื่องอยากจะช่วยคนอ่อนแอกว่าเนี่ยแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ทันแพลตินัมสเปิร์มง้างหมัดแบบเต็มแรงและพูดออกมาน่าสมเพชตูมแฝดประกายแสงโดนหมัดของแพลตินัมสเปิร์มกระเด็นลอยลงมาจากท้องฟ้ากระแทกกับพื้นอย่างจังส่วนทางด้านมานาโกะที่เห็นแฝดประกายแสงพุ่งลงมากระแทกกับพื้นอย่างจังก็รีบเข้าไปดูอาการของแฝดประกายแสงพร้อมกับตะโกนเรียกแฝดประกายแสงคุณแฝดส่วนทางด้านบนท้องฟ้าแพลตินัมสเปิร์มที่จัดการกับแฝดประกายแสงไปได้ก็เปิดช่องโหว่ให้กาโร่เคลื่อนตัวเข้ามาประชิดเมื่อกาโร่เคลื่อนตัวเข้ามาถึงแพลตินัมสเปิร์มก็มีคำพูดเล็กน้อยเหลือแค่แกกับฉันแล้วสินะและการปะทะกันอย่างรุนแรงพร้อมกับความเร็วอย่างมหาศาลมันก็เกิดขึ้นณช่วงเวลานี้เหลือเพียงลำแสงเพียง2เส้นและมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอย่างมหาศาลลำแสงพวกนั้นไล่ตามโครงสร้างและมีความหนาแน่นมากกว่าตอนที่มีลำแสงถึง3ดวง ความเร็วที่เร่งขึ้นไปเรื่อยๆการเร่งชีพจรของกาโร่จนทำให้ความเร็วของกาโร่มันเร็วเหนือกว่าแพลตินัมสเปิร์มและในช่วงเวลาเดียวกันกาโร่พุ่งทะยานมาจากทางด้านบนของแพลตินัมสเปิร์มพร้อมกับต่อยไปหนึ่งตู้และการต่อยด้วยความแรงอย่างมหาศาลของกาโร่นำร่างของแพลตินัมสเปิร์มพุ่งทะยานลงไปที่พื้นแพลตินัมยา ก่อนที่จะตกถึงพื้นแพลตินัมสเปิร์มพยายามผลักร่างของตัวเองออกจากกาโร่ได้ตูมทั้งสองคนลงกระแทกพื้นอย่างจังเมื่อตั้งหลักได้กาโร่ก็ลุกขึ้นพร้อมกับแพลตินัมสเปิร์มก็เช่นเดียวกันลุกขึ้นมาด้วยความโกรธเกรี้ยวกาโร่ ก็แค่ผ่านๆเองนะ ตูมการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่สุดอลังการงานสร้างของแพลตินัมสเปิร์มจำนวนเซลล์ของสเปิร์มจำนวนหลายล้านล้านตัวระเบิดตู้มพร้อมกันส่วนทางด้านคิงที่ไปช่วยจักรพรรดิเด็กและไซตามะที่ไปช่วยปุริปุริพีซันเนอร์ก็ได้สังเกตเห็นคิงได้พูดขึ้นมาอ๋อนี่บังลำแสงอะไรเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย แต่มันเริ่มจะจางลงแล้วสินะ แล้วไอ้พวกนี้มันคืออะไรกันส่วนอีกทางด้านหนึ่งร่างของทัตสึมากิที่กำลังนอนแน่นิ่งสลบอยู่กับพื้นมีเสื้อของคิงห่มร่างของเธอเอาไว้และไม่นานหลังจากนั้นก็ได้ปรากฏร่างของบุรุษปริศนายืนจ้องมองทัตสึมากิอยู่ในช่วงเวลาที่ทัตสึมากิกำลังสลบแน่นิ่งอยู่กับพื้นชายผู้นี้ได้มองทัตสึมากิด้วยความเป็นห่วงทัตสึมากิค่อยๆลืมตาขึ้นมาพร้อมกับมีคำพูด บาส ทัตสึมากิ คุณอยู่ใกล้แค่นี้เอง หากเธอมีพลังอีกเพียงแค่เล็กน้อยเธอก็คงกำจัดศัตรูทั้งหมดได้ด้วยตัวเอง รู้ดีค่ะ ทัตสึมากิขอบคุณที่ฉันทำงานหนักมันทำให้ฉันได้รับความสามารถการมอบพลังให้แก่ผู้อื่นเอาล่ะรับพลังของฉันไปแล้วมาร่วมกำจัดศัตรูกันเถอะเมื่อถึงเวลานั้นอย่าคาดหวังให้ใครยื่นมือเข้ามาช่วยเมื่อบรัสพูดจบทัตสึมากิก็นิ่งไปสักพักหนึ่งจ้องมองไปที่ใบหน้าของบาส พร้อมกับมีคำพูดออกมาว่า นาย เป็นใคร เชณช่วงเวลานี้ได้มีวัตถุทรงกลมสีดำปรากฏและบาสก็โผล่ออกมาจากลูกบอลทรงกลมนั้นและเรียกทัตสึมากิ ทัตสึมากิ นี่เธอต้านพลังของมันได้เหมือนว่าเธอจะโตขึ้นแล้วสินะบราสได้มองหน้าทัตสึมากิและยิ้มออกมาส่วนทางด้านทัตสึมากิที่กำลังสลบอยู่ก็เผลอยิ้มออกมาเล็กน้อยเช่นเดียวกันส่วนทางด้านคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็เหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งที่ยืนใกล้ทัตสึมากิก็ตกใจเป็นอันมากอุทานขึ้นมาอ๋อใครนะส่วนทางด้านไซตามะเมื่อเห็นบรัสโผล่ออกมาก็ได้ทักทายเอ๊ะนั่นมันลุงบาสนี่นะส่วนทางด้านคิงเมื่อได้ยินชื่อบรัสก็ตกใจอีกครั้งอ๋อบรัสทางด้านของจีนเนาะที่กลายเป็นเศษเหล็กนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นก็ได้คิดในใจ บาสงั้นเหรอ มีตัวตนอยู่จริงๆงั้นเหรอส่วนทางด้านบรัสเมื่อเห็นคิงยืนอยู่ตรงนั้นก็หันมาพูดกับคิงที่ผ่านมาก็ว่าจะหยุดไว้ตั้งแต่ต้นทางอยู่หรอกนะ แต่ตอนที่ตกลงมาอยู่ในช่องว่างของเวลาเพราะผลพวงของลูกบาศก์กลายเป็นเปิดช่องว่างยอมให้มันเข้ามาติดต่อโดยตรงซึ่งงั้นไป คุณคิงสินะครับอ๋อ ฉันฝากทัตสึมากิหน่อยนะฉันต้องกลับไปตอนนี้เพื่อไปช่วยอีกแรงให้เร็วที่สุดเมื่อคิงฟังจบก็อุทานกลับคืนไปช่วยอีกแรงเงินเหรอเรฟบรัสก็ได้ส่งทัตสึมากิที่สลบไปแล้วให้คิงเป็นคนปกป้อง ไม่นานหลังจากนั้นประตูมิติมันก็เปิดขึ้นพร้อมกับปรากฏเงาของนักรบผ้าคลุมปริศนาที่อยู่อีกทางด้านหนึ่งของมิติเรบบาสก็ได้หันกลับมาพูดกับคิงอีกครั้งก่อนที่จะจากไปเพราะว่าฉันไม่ได้สู้อยู่เพียงลำพังยังไงล่ะ อ๋อเดี๋ยวก่อน หายไปแล้ว หลังจากที่บรัสหายไปแผ่นดินมันก็เริ่มไหวอย่างรุนแรง และณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปทุกคนจะได้ประสบพบเจอกับมนุษย์ประหลาดสุดแข็งแกร่ง ฮัว ฮัว ส่วนกาโร่ที่ได้เห็นตะขาบขนาดยักษ์โผล่ออกมาก็ได้พูดว่าฮ่าฮ่าไอ้เจ้าตะขาบเนี่ยมันคงเป็นบอสสินะ และในช่วงเวลานี้มีตะขาบขนาดใหญ่ยักษ์มหึมาปรากฏกายอยู่ท่ามกลางสนามรบต่อหน้ากาโร่ มันคือเซียนตะขาบไม่ทราบภัยพิบัติเซียนตะขาบโผล่ออกมาพร้อมกับความโกรธเกรี้ยวคำรามดังสนั่นไปทั่วสนามรบเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวจ้อยอันโอหังเราถูกส่งมาที่นี่เพื่อทำลายล้างหมัดอันน่ารังเกียจที่ต่อต้านพระเจ้าโดยจุติบนพื้นดินในนามของพระบิดา และจุติในมหาสมุทรในนามของพระมารดาพวกแกทั้งหมดจะต้องได้รับการลงทัณฑ์จากสวรรค์ และอีกทางด้านหนึ่งของสนามรบได้มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ยักษ์เคลื่อนตัวมาสู่ฝั่งน้ำธรรมชาติอีวิวล่างทะเลภัยพิบัติไม่ทราบเมื่อกาโร่ได้ยินคำประกาศกึกก้องของเซียนตะขาบก็ไม่รอช้าพุ่งทะยานไปโจมตีเซียนตะขาบทันทีพร้อมกับมีคำพูดว่าไม่ดีกว่า ก็มาดิครับ และแล้วเรื่องราวในหมัดที่ 155 ตัวเต็มก็จบเพียงเท่านี้ครับตอนต่อไปจะสุดเร้าใจมันอลังการงานสร้างเพียงใดกาโร่จะปะทะกับเซียนตะขาบและน้ำธรรมชาติอีวิวล่างทะเลอย่างดุเดือดหรือไม่การต่อสู้ที่จะสร้างความเสียหายนับไม่ถ้วนต่อจากนี้ไปคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกจะใช้พลังของตัวเองเพื่อมาปกป้องกาโร่หรือไม่ รอติดตามชมตอนต่อไปนะครับและในตอนนี้ก็อยากเอามากๆขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนนะอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับตอนนี้และตอนหน้าด้วยเช่นเดียวกันครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรตอนหน้าจะเป็นอย่างไรจะดุเดือดเร้าใจหรือไม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันล่ะหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่าบวกหรือคำว่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนนะเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ก็ถือว่ายาวเอามากๆร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับรักทุกคนจริงๆนะ